พัฒชมทุกท่านด้วยวันนี้ก็จะอยู่กับ กุ้งแห้ง เขียดแห้ง เอ้ยพัฒชม วันนี้แล้วก็จะมาลองเล่นเกม Minecraft ปลอมที่แบบ ก็หายากเหมือนกันนะ
ก็
มันโหลดแบบมันโหลดในไหนอะ Google หรือเปล่า Google ใช่ไหมเพื่อน
ใช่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 
อันนี้เพื่อน
ก็กำลังจะอัดคลิป
Minecraft 1.16
1.17
อ๋อ
17มันอัปเดตแล้วดูสีหน้ามันเดียว
เออ ก็
เกือบไป
ขอปรับก่อนนะ
นี่แหละ Minecraft อันดับ2
อืม
เตะไปอ่ะสวัสดีครับ
เออ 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 เออนี่ระเบิด
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้อยู่กับไอ้
นั่นไง
สตีฟนะครับ
นั่นระเบิด นั่นไง
วันนี้อยู่กับสตีฟนะครับวันนี้อยู่กับสตีฟ
ไอ้กระทุน เป็นบ้าเลยเอ๊ะเส้น กว่านี้จะได้ไหมอะ โอ้ โอ้ ไอ ฉันไม่เอาอันนี้เว้ย เหมือนมีคนโทรมาเพื่อนไง ก็อันนี้ก็จะอยู่ดูในเซิร์ฟแล้วก็จะมีแต่เราคนเดียวที่อยู่ใน นะ ไปเข้ากันเลย ก็แล้วก็จะเป็น
งานถูกหวย1 ล้าน เย้ มีตังค์ซื้อขนมไป ซื้อขนม
โอ้โหพระเจ้าชม วันไหนอะ ย่าของเพื่อนเนี่ย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะ ได้เงิน1 ล้านบาทเลย
เย้ถูกหวย1 ล้าน
เออ น่าสนใจมากเลยนะ
เย้ครับผู้ชมผมถูกหวย1 ล้าน
อันเพื่อนอย่าพูดแทรกดิแล้วก็จะไปตรวจดูธรรมชาติว่าในแมปนี่มันมีอะไรบ้าง ในเซิร์ฟก็มีแต่เราคนเดียวที่อยู่ในแมป อุ้ยทะเลทรายไม่เคยเจอเลย
ทะเลสาบ
ทะเลสาบเหรอเพื่อน
ทะเลทรายทะเลสาบน้ำมันทะเล
<laughs> เออ ไหนอะพีระมิดหายากจังนะ น่าจะแถวๆนี้นะพีระมิด นู่นอะไรอะ ใช่พีระมิด อยากจะหาพีระมิด ก็ คือ Minecraft
PE
Minecraft ปลอม แต่ไม่ใช่ Minecraft PE โอเคแล้วก็ ไม่เจอเลย ทำไมถึงไม่เจอเอ้ยทำไมมันแหลกแบบนี้อ่ะ Skin ล้น skin ล้น โยนของได้ไหม เฮ้ย ขอโยนของทิ้งแป๊บ ของบ้าบออะไร อ๋อ น่าจะให้สร้างบ้านนะ โอ้ ดาบเพชร ไม่ต้องการนะ อุ้ย ขอเอาโยนทิ้งแป๊บ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับไอสตีฟนะครับ ไอสตีฟเนี่ยก็มา
ว้าว แล้วก็มาสร้าง Wither สามหัวกันเลย
ก็จะมา
แล้ว ก็
เฮ้ย นี่มันดึก
ขอสร้าง Wither สามหัว อันนี้ก็จะปรับโหมด easy นะ ดูโหมด easy ของดีดิ น่าจะโหมดนี้ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวดิ อุ้ย เดี๋ยว สร้างไม่ได้ ทะเลทรายดิ ที่ทำไมถึงสร้างไม่ได้อะ สงสัยมันต้องสร้าง เอ้ย มีสร้างไม่ได้อะ
ณิชาต้องสร้างตี้อื่น
ฮะ
ณิชาต้องสร้างตี้อื่น
สร้างไม่ได้อะ
สร้างตี้เรียบเรียบ เนี่ย ก็เรียบแล้วเนาะเนี่ย
สร้างตรงนี้ดีกว่า ตรง โอ้ย ไม่ได้อะ อุ้ย เมือง Pillager
Pillager ใจดี วี
Pillager เอ้ย อะไรอะ อะไรอะ มันตายเองอะ ไม่ เอ็ม พี Pillager มันตายเองอะ
มีลูกบายแกล้งเลยดิ
แบบนี้มันอาจจะมี Herobrine โอ้ย หวัดดี หวัดดี หวัดดีหัวโล้นอะ เฮ้ย มีบ้านไหนบ้างอะ อยากเห็นบ้านที่มันแบบ ที่มันมีของอะ มีไหมอะ ถ้าไม่มีบ้านนี่มันโง่มากเลย โอ้ อยากเจอที่มันแบบดีๆ อะ เข้าใจไหม เริ่มรำคาญแล้วนะ อย่าง อะไร อะไร อะไรเพื่อน
กำลังจะแนะนำเกม
ไอ้หยังอะ ไอ้หยังอะ
ไอ้หยังนี่
ขอให้ได้ กระจอก โอ้เกมนี้กระจอกนะท่านผู้ชม อย่าไปเล่นเลยมันงงมากเลยอะไม่สร้าง ถ้าจำหัวไม่ได้ลงโกเลมดิ โกเลมเอามาปะทะกับ เอ้ยเฮ้ยวางผิดวางผิดวางผิด โอ้ย แป๊บ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็จะมาสร้างโกเลม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่กับผม
มาถึงไปไหนแล้วเนี่ย
ก็จะมา
อะไรอ่ะ
สอนวิธีโหลดเกมที่พวกเราจะมาเล่นเกมปลอมกล่อง
อะไรอ่ะ
แต่มันอัปเดตเป็น 1.17.1 แล้วอ่ะ
เฮ้ย
เออใช่ปะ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  ต่อไปเขียนเป็นไทยใช่ไหมพิมพ์ภาษาอังกฤษว่า
บาย